ความเคลื่อนไหวของทัพ เดอะ แรบบิท บางกอกกล๊าส เอฟ ซี เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาก่อนมีคิวทำศึกฟุตบอลลีโอปรีซีซั่นคัพ สองพันสิบหก ที่จะพบกับเชียงรายยูไนเต็ดในวันพรุ่งนี้ โค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดได้นำทีมลงฝึกซ้อมณสนามฝึกซ้อมของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดเพื่อทบทวนแทคติกการเล่น โดยเจ้าตัวได้กล่าวแสดงความมั่นใจในศักยภาพทีมว่าสามารถคว่ำเชียงรายยูไนเต็ด และนำชัยชนะมามอบให้แฟนบอล บี จี ได้ ซึ่งเกมนี้จะมีการถ่ายทอดสดให้แฟนบอลได้รับชมทางช่อง ทู โฟร์ ยู ในวันอังคารที่ เก้า กุมภาพันธ์ เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is
โอเคฮะเราค่อนข้างจะมีความพร้อมที่ดีนะฮะตัวผู้เล่นเราที่บาดเจ็บก็กลับเข้าสู่ทีมได้นะก็มีแค่ เจ้าหนุ่ยฮะสราวุธนะฮะคนเดียวที่ยังมีอาการไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คนอื่นนะฮะเจ้าเต๋าก็กลับเข้าสู่ทีมแล้วนะฮะแล้วก็อาเรียลเอลก็มีความพร้อม หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะนั่นคือสิ่งที่เป็นโจทย์ที่ดีที่เราสามารถเลือกผู้เล่นเกมรุกได้เยอะขึ้นครับก็มุมมองที่สำคัญเราเจอผู้เล่นต่างชาติซะส่วนใหญ่นะฮะเราได้เล่นกับทีมเชียงรายในเกมพรุ่งนี้ก็เห็นได้ชัดว่าเป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งเชียงรายเล่นในบ้านแข็งแกร่งนะฮะแล้วก็มีเกมที่เกมรุกที่หลากหลายขึ้นนะนั่นเราเล่นในบ้านเขาสำคัญที่สุดเราเล่นนอกบ้านเราต้องสามารถที่จะเก็บชัยให้ได้ให้ได้ในปีนี้เราต้องหวังไว้ว่านอกบ้านเมื่อไหร่เราต้องแข็งแกร่งเหมือนที่เล่นอยู่ในบ้านนะครับก็เป็นรายการที่สำคัญนะครับลีโอคัพนะครับเป็นถ้วยสปอนเซอร์หลักของเราแล้วก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้วยนี้นะทุกคนตั้งความหวังไว้เราอยากได้แชมป์นะฮะแล้วก็อยากจะนำหนึ่งแชมป์ในการเริ่มต้นของการทำงานก่อนเข้าสู่ไทยพรีเมียร์ลีกก็เชื่อว่าทุกคนนะอยากจะเอาความสำเร็จนี้ไปสู่แฟนบอลแล้วก็ไปมีความสุขด้วยกันในวันที่ สิบเอ็ด อีกครั้งหนึ่งกับการท่าเรือครับผม ขอบคุณครับ
I think the um, the game tomorrow is very important for us. We started our pre-season with a couple of easy games, and then we played a, a good match against Cerezo Osaka. So now it's the next test. Now it's gonna be a tough game against Chiang Rai. We're a couple of weeks out from the season, so it's very important, and we're taking it very, uh, we're taking this game very se- seriously. Uh, for the fans that cannot come, I hope that they can watch on T V or they can watch online. I hope that um, I hope that they enjoy what they watch, and I, uh, I really hope that they can come out to the next home match um, against Thai Port.